กาเป็ดอาบน้ำในคอมันยังไม่รู้ว่าตัวนั้นคือเป็ด นี่คือไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊กไม่รู้เมื่อกี้มันบอก
ขโมยกง
ไก่ถูกก็เปล่า
ไม่แบ่งกับกงอ่ะ
ถูกก็เปล่า
ฮะถ่ายวิดีโออยู่ไม่แบ่งกับกงนี่เล่นกินคนเดียวเลยเหรอ
เปล่าที่ถ่ายถ่ายได้มันที่มันลากขึ้นมา
นี่ถ่ายวิดีโอได้แต่รูปไม่ได้
ดู
กัดเล่นแล้วนะเนี่ย
ดูมัน เอาหยิบเศษอาหารมาใส่นี่ดู
ไปไหน
ไปไหนไปลอกห้องง่ายนะ เดี๋ยวไปโยนใส่ที่นอนเลย เนี่ยมันจะไปแปะใส่ที่นอนนะ ไปแล้ว
ชัวร์ นี่ อีอีไม่เอาเดี๋ยวมดขึ้นเตียง
ว่าท่านนายกลงพื้นที่ตรง
อุ้ยเดี๋ยวปากบาดปากลูกไม่เอา
ที่สามหน่อย
นี่เนี่ย ขี้ตะกะ
มาแล้ว มาอีกแล้วมา
ขอก่อนป้าหมิงขอลองกองก่อนทูจ้าก่อน
ทุกครับก่อนทุกครับก่อน ทุกครับทุกครับก่อนลูก
<laughs> อร่อย
แก้มนะแก้มมันไปหมด
ขโมยกินนี่มันอร่อย
ไหนทุกครับก่อนทุกครับทุกครับไม่ไม่ไม่ฟังเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทุก่อน
ทุกครับเราคงก่อน ขอเราคง
ปล่อยมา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 
ทุกครับทุกครับ เออกง
เราก้อง
ลูกเนี่ยเรากง
นี่จะเอาทั้งตัวละ นี่มากไปมากไปตอนแรกเอาแต่ปาก
ไม่ต้องเอาทั้งจานไม่ต้อง
ถอนหายใจ
ถ่าย
เต็มบ้านแล้วลูก
ถ่ายตลอดเลยเอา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  เอาเอา
โอ้โห
เอา
โอ้ย นี่หมานี่ ฮะ ฮะเป็นหมาเหรอ วิดีโอลูกไม่เห็นลูกตั้งอีมือมันแฉบเลย
เต็มบ้านเลยอ่ะมันคายเต็มบ้านเลย
นี่นี่กินปากไก่ กินปากไก่
ตัวไป
คิดดูดมานี่
ไก่ปุ๊ก หัวไก่ปุ๊ก
ไก่ตกลงไก่นี่อร่อยสุดเหรอลูกฮะ
ไม่ไม่ต้อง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 เลยไม่ต้องเลย